สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้ลูกค้าทาทาดีเซลนะฮะมาจากดอนเมืองมาเก็บช่วงล่างนะฮะเช็คช่วงล่างเช็คเบรกนะฮะ อ่า ให้พร้อมใช้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะแล้วก็มีแจ้งว่าไฟ Engine โชว์เป็นบางครั้งนะตอนนี้ก็ไม่โชว์นะ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยคอมพิวเตอร์ดูนะว่าโค้ดขึ้นเกี่ยวกับระบบอะไรนะ อ่ามาลองวิ่ง test กันดูนะ พวงมาลัยจะเอียงประมาณนี้เอียงซ้ายนะแล้วรถก็ดึงซ้าย ช่วงล่างประมาณนี้เลย อ่าเบื้องต้นมาดูเช็คโค้ดที่กล่องก่อนนะ โค้ดขึ้นเกี่ยวกับสวิตช์คลัตช์ อ่าสวิตช์คลัตช์นะมีปัญหาอันเดียวเลย อันนี้จะเป็นสวิตช์คลัตช์นะ อ่าลองเหยียบสวิตช์คลัตช์ อ่าเหยียบแล้วนะดูสถานะ ไม่เปลี่ยนนะ โอเคอ่าลองเบรกดิ อันนี้เบรกนะ อ่าเบรกทำงาน ชุดสวิตช์คลัตช์มีปัญหา โอเค อ่าอันนี้ของลูกค้านะที่ถอดออกมามันสึกประมาณนี้นะ อ่ามาดูสถานะเอาเหยียบ อ่าทำงานแล้วนะปล่อย โอเคเรียบร้อยสวิตช์คลัตช์เสีย อ่าเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะฮะบูทหูแหนบ ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะแต่ นี่ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้ของแท้มันต้องตันๆแบบนี้นะเนี่ย ดูอันนี้ มีร่องใช้ไม่ได้ ใช้ใส่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขาดอีก อ่าบูทหูแหนบทั้งหมดหกตัว อ่าแล้วก็มาดูเลาะพวกช่วงล่างนะ อ่า บูทปีกนกล่าง อันนี้ก็จะเก็บใหม่หมดเลยนะ อ่าอะไรก็จะประมาณนี้เลยนะมีบูทปีกนกล่าง บูทปีกนกบนบูทหูแหนบนะอันนี้ลูกปืนล้อในนอกข้างขวา แขนลูกหมาก ลูกหมากคันส่งกลาง อ่าอันนี้บูทคอม้านะ อ่าทั้งหมดประมาณนี้เลย ลูกหมากบนล่างใส่กรองน้ำมันเครื่องร้อยสี่สิบนะ ช่วงล่างใส่ก็ประมาณนี้นะอันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะมาแขนเขินลูกมงลูกหมากบูทเบิร์ดนะฮะปีกนก ล่างก็เปลี่ยนนะ เออตามนี้เดี๋ยวก็ ลูกปืนล้อนะ ข้างนี้ข้างขวาก็เดี๋ยวเสร็จแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไปตั้งศูนย์นะ หลังจากตั้งศูนย์เรียบร้อยนะดูพวงมาลัยตรงเลยนะอันนี้ปล่อยมือได้เลย อ่า อ่าหลังจากดูลงทะเบียนหัวฉีดแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราทำการเทสหัวฉีดนะให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู นะ นี้ ไล่ระบบอากาศออกจากต้นหัวฉีดนะฮะปรับค่าน้ำมันฉีดให้เท่ากันแต่ละต้นนะฮะ ต้นที่สองนะ ต้นที่สามเรียบร้อย ต่อไปต้นสุดท้ายนะ ฟังเสียงเครื่อง อ่าก็จะเบาลงกว่าเดิมอะแล้วก็เดินนิ่ง สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้มาจากอ่าดอนเมืองนะฮะมาเก็บงานช่วงล่างทั้งหมดนะฮะก็คือพวกลูกหมากปีกนกบนล่างบูทหูนงหูแหนบนะฮะจัดทรงใหม่พร้อมตั้งศูนย์นะฮะแล้วก็แก้ปัญหาไฟที่ check engine เด้งนะก็คือเปลี่ยนอ่าสวิตช์คลัตช์มีปัญหานั่นเอง อ่าจบสวยๆฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ